อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก
มามา เหมือนจะไม่กัน ไม่เจอเลย มานะมาในหินบีบีบีตามยากติดเลยบี เดี๋ยวตั้มเคลียร์หินให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตั้มเดี๋ยวมูฟไปให้ โอเค เสกถึงหินยัง เสกถึงยัง โอเคโอเคเดี๋ยวตั้มไปไปไปเกิดแล้วนะ โอเค โอเค ผมดักเกิดอยู่ผมดักเกิดอยู่ผมดักเกิดอยู่ ผมดักเกิดอยู่โอเคสวย โอเคพระอา น่าจะมีเขาเริ่มกลับมาบ้านแล้วนะ ช้าช้าเขาเริ่มกลับมาไปต้าน่าจะแตกพอดีอะ โอเค โอเค โอเคเรื่องของเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว โอเค มีตามพี่มาหน่อยดิ มียังยังมียังยัง โอเค ผมลงมาเคลียร์ในในในนี้ให้ละโอเค โอ้โหกระตุกจัด เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้ โอเคผมผมผมชนอยู่ผมชนอยู่ ผมเชื่ออยู่นะ โอเคผมเชื่ออยู่ผมเชื่ออยู่ผมเชื่อตัวสำคัญอยู่ โดนไอ้เหี้ยโดนแมนโฮ โอเค อึดใจไว้อึดใจไว้ โอเค ไปนะเฮีย โอ้โหโดนอมโดนอะไรไหม คนโคตรเยอะเลย ผมโชว์เลขสี่ให้ โอเคผมผมผมย้ำเลขสี่อยู่ ผมย้ำเลขสี่อยู่ผมปิดเกิดอ่ะ ผมปิดเกิดอยู่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาต้องมาเกิดแน่นอน เคลียร์อยู่ผมเคลียร์อยู่ในย้อนในย้อนผมเคลียร์อยู่ นั่นที่โดนอมโดนระเบิด เด็กตั้ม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 กดเดวแล้วตั้มกดตั้มกดเดวแล้ว โอเค จะปั๊บนึงปั๊บนึงปั๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงขอบบันไดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงขอบบันไดให้ อ่ะพี่ลงขอบบันไดมาบีบีมา บีเองมาอีบีเองมาโอเคโอเคบีเดินใกล้ๆพี่ โอเคพี่เคลียร์อยู่พี่เคลียร์ในหินได้อยู่ เลขแปดผมเคลียร์อยู่ ผมว่าจุดเกิดบีบีน่าจะโดนปิด เลขแปดเราเคลียร์แล้วนะ ลงมาลงมาไอ้เหี้ยลงไปเดี๋ยวเขาหมด ไม่เดี๋ยวมันมันมันเชนมันเชนโดนขอตั้งมาโดนก่อนไม่ทำกัน งั้นงั้นบอกเขา ใช่ ผมดันอยู่ผมดันอยู่ผมดันอยู่ แทงต่อแทงต่อเลยผมดันอยู่ เรียกว่าผมดันอยู่นะเรียกว่าผมดันอยู่ บีมียังมาบีมียังมาบี บีมียังมา โอเคกี่วิกี่วิบี เลขหกเยอะมากเลขหกเยอะมาก โอเคโอเคโอเคยังเจอแต่ โอเค เดี๋ยวพุ่งซิงละ โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอพุ่งซิงละ แต่ผมฆ่าไม่ตายตอนนี้ ติดแองติดแองอยู่ เลขหกเยอะนะเลขหกเยอะนะ ผมยันอยู่ผมยันอยู่ โอเค เฮ้ยหินรถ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  โอเคโอเค วีมีโอเปอร์บีแจ้งพี่ทีนะ ผมยันอยู่ผมยันอยู่ผมยันอยู่ หิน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  โอเคโอเคโอเค ให้ผมเคลียร์เอาบ๊อบล็อกก่อนโอเค โอเคโอเคไอ้บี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 เดินเข้าหน่อยบีโอเคได้ยังละโอเคสวย โอเคบีบีขยับตามพี่มานิดนึงนะ ใช่ใช่เลขแปดเลขแปดเยอะพี่พี่พี่ต้องยันแปดพี่ต้องยันแปด กดกดแดงให้พี่อีกทีได้ปะพี่รับคาฟ้ากับบ๊อบล็อกอยู่ โอเคได้แล้ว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 โอเคได้แล้วสวยสวยสวย โอเค ผมยันเลขแปดอยู่ มีอีกทีป่ะ มีอีกทีป่ะ โอเค เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เป็นนะกระตุกไอ้เหี้ยคนเยอะมาก โอเคเคลียร์อยู่ โอ้โหผมโดน ใช่หกแปดตอนนี้ไม่ทัน ผมเก็บผ้ารถแล้ว พี่จะตายพี่จะตาย สู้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 หน่อยสู้หน่อย หมดแล้วหมดแล้วเลขแปดเลขเลขแปดก็บัง เลขแปดก็บังแล้ว ผมเชียร์เด็กอยู่เลขแปดผมเชียร์เด็กอยู่ เลขแปดเรามาก๊อกสองเลขแปดเรามาก๊อกสอง ก๊อกสอง เห็นเขาบังแล้วเขาบังแล้ว น่าจะมีการอยู่นิดหน่อยนะฮะที่ เหมือนก็มีเอ้ยพาวเราเขาการอยู่บ้านนี่นะอีลูดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยการนะ ใช่รถไปจุดเกิดเดี๋ยว บีบีบีถ้ามาบีบีบีมาอุยลูดแล้วจุดเกิดก่อนนะ โอเคบีมาจุดเกิดบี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  ตามลงมาลงมาลงมาตามลงมานี่ พี่ตงพี่ตงเฝ้าเกิดเลยพี่เอ้ยพี่พี่กงพี่พี่พี่ตงเฝ้าเกิดเลยพี่เดี๋ยวผมลงลงหินเอง โอเคพี่ตงพี่พี่ตงเฝ้าเกิดพี่ ได้ยินผมผมลงมาแล้วนะบีบีตามพี่มาเลยเดี๋ยวบี ไว้ จุบให้ไม่เป็นไร พี่รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว ชุบยังบีตื่นนะโอเคแบบไหนพี่ดี โอเคโอเค พี่เดวให้พี่เดวให้ บีอยู่เล็กลงแถวเลขแปดก็ได้ โอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา พี่ตงพี่ตงพี่ตงยังยังอยู่บ้านพี่ตงเฝ้าเฝ้าเกิดนะพี่ โอเค ผมอยู่ในหินนะ บีอยู่พี่เอ้ยบีบีจะตายที่ผ่านละ พี่เดวให้พี่เดวให้บีบีแอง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  โอเค คาฟ้าต่อยคาฟ้าต่อย โอเค แค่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 เจาะเฉยอะแค่เจาะเฉย แค่เจาะโซนโอเค โอเคสวยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดวให้ใครอยู่ในหินนะ เฮ้ยเฮ้ย แองสวยเลยพี่อ๊อฟเมื่อกี้ ชิบหายละพี่อ๊อฟ มียังมามียังมาพี่อ๊อฟมียังมา โอเคไปเรื่องนะถ้าถ้ารีพีออกออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาใหม่ ถ้าเดี๋ยวผมปิดเกิดรอมิวมิวปิดเกิดมิวมิวปิดเกิดอยู่ใช่ปะ โอเค โอเคหินขึ้นหินขึ้นโอเคสวย ผมต้องลงนะ แองหน่อยพี่แองหน่อยแองหน่อยอ่ะ ชิบหาย มีแองปะ มีแองปะ สามสองหนึ่งมีแองปะ ที่จะกดเดโวให้ โอเคโอเคกดมากดมาสวยอ่ะโอเค เดโวให้เดโวให้เดโวให้ มีแองปะล่ะมีแองปะล่ะ ดีมีอยู่มีอยู่ โอเคแองได้ครับคาป้าตาย ชั่วโมงนี้หน่อยชั่วโมงนี้หน่อย ผมเดโวแล้วผมเดโวแล้ว โอเปอร์ยังโอเปอร์ยังโอเค โอเค โอเคผมพยายามเคลียร์เด็กอยู่ ไอ้แองหน่อยแองหน่อยพี่แองหน่อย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  สวยคาป้าตาย ทีเลกิปเปอร์ผมบักอ่ะ โอเค ผมเชียร์อยู่ผมเชียร์อยู่ได้อยู่ เขาออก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 แล้วเขาออกเขาออกแล้วหาหาหา เขาออกแล้ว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 
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ แอดไลน์จูนบิโก